สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะสรุปแนวทางสำหรับผู้ประกันตนที่ถามเข้ามานะคะว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาแล้ว สิบห้า ปีนะคะ จากนั้นก็มาทำเป็นมาตรา สี่สิบ ยาว สิบ ปีนะคะ อายุ ห้าสิบห้า ปีจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง อายุ หกสิบ ปีจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปแนวทางกันนะคะสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์จากประกันสังคมในกรณีท่านนี้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาแล้ว สิบห้า ปีนะคะ ซึ่งในส่วนของ สิบห้า ปีก็คือจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะได้รับบำนาญชราภาพเมื่อครบอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ แล้วก็ต้องสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ โดยจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่ให้ดูที่หลักการคำนวณเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า นะคะ จะใช้ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม หกสิบ เดือน ก่อนรับบำนาญคูณเข้าไปกับอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทน กรณีชราภาพเมื่อครบ สิบห้า ปีจะเริ่มที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยในที่นี้เรายกตัวอย่างที่ฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทตัวเลขคุมกลมให้เห็นชัดเจนนะคะคูณเข้าไปกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เงินบำนาญที่ สองพัน บาทต่อเดือนนะคะ แต่สำหรับท่านนี้ถามมาแล้วนะคะว่าส่งครบ สิบห้า ปีได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าฐานเงินเดือนที่แท้จริงเท่าไหร่ก็เลยสรุปเป็นตารางนี้ให้นะคะ ถ้าฐานอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทก็จะได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ฐานอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทก็จะได้ สองพัน บาทต่อเดือนฐานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็จะได้ สองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน ฐานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็จะได้ สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้กรณีบำนาญนะคะ เมื่อส่งมาตรา สามสิบสาม ครบ สิบห้า ปี ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของกรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ก็จะไม่มีบำนาญนะคะ ณ ปัจจุบันมีเฉพาะบำเหน็จให้เมื่อครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ และก็ต้องแจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนหรือลาออกนะคะ ซึ่งเงินบำเหน็จชราภาพจะมีเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สอง และ สาม เท่านั้นนะคะสำหรับหลักการคิดเงินชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ทางเลือกที่หนึ่งไม่มีอยู่แล้วนะคะ จ่าย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนทางเลือกที่สองนะคะ จ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนจะมีเงินสะสมบำเหน็จชราภาพอยู่ที่ ห้าสิบ บาทจากรัฐ แล้วเราก็สามารถออมเพิ่มได้เดือนละ หนึ่งพัน ปีละไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับทางเลือกที่สามนะคะ จ่าย สามร้อย มีเงินสะสมจากรัฐให้ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปหรือ สิบห้า ปีขึ้นก็จะได้เงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท อันนี้หลังคิดเงินชราภาพนะคะสำหรับผู้ประกันตนท่านนี้บอกว่าส่งมาตรา สี่สิบ มาแล้ว สิบ ปีนะคะ ก็จะได้ประมาณอยู่ที่ หกพัน บาทสำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สองนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สาม ส่งมาครบ สิบ ปี ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ถ้าส่ง สิบห้า ปีก็จะมีเงินเพิ่มให้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ดังนั้นจากคำถามนะคะที่ถามว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาแล้ว สิบห้า ปี จากนั้นทำมาตรา สี่สิบ ยาว สิบ ปี อายุ ห้าสิบห้า จะได้สิทธิ์อะไรบ้าง อายุ หกสิบ จะได้สิทธิ์อะไรบ้าง จากคำอธิบายเมื่อกี้ก็พอจะทราบเป็นแนวทางนะคะ ก็จะสรุปเป็นแนวทางให้อีกครั้งนะคะว่า อายุ ห้าสิบห้า ปีจะได้รับบำนาญเป็นรายเดือนตลอดชีวิต ส่วนเงินบำนาญที่แน่ชัดต้องดูที่การประมวลผลจากสำนักงานประกันสังคมโดยถ้าฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนอยู่ที่ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง สามพัน บาทต่อเดือนสำหรับบำนาญที่จะได้รับตลอดชีวิตนะคะ ส่วนอายุ หกสิบ ปีจะรับเป็นบำเหน็จจากประกันสังคมสำหรับทางเลือกที่สองจะประมาณอยู่ที่ หกพัน บาทสำหรับทางเลือกที่สามจะประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงินบำเหน็จที่แน่ชัดต้องดูที่การประมวลผลจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ